สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลาย กับรายการเบาสบาย พื้นที่ที่พร้อมจะโอบกอดจิตใจของคุณ ด้วยเรื่องเล่าดีๆ ที่ผสานหลักจิตวิทยาและหลักธรรม เพื่อให้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ของเรา เบาและสบาย สมชื่อรายการครับ เคยไหมครับ ที่ตื่นเช้าขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้ง ทั้งที่ก็นอนหลับไปเต็มตื่น ร่างกายก็ได้พักผ่อน แต่ทำไมหัวใจมันถึงได้รู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนแบกหินก้อนใหญ่เอาไว้ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อเราเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงวัยเลข 4 หรือเลข 5 ความรับผิดชอบ บทบาทหน้าที่ และความคาดหวัง ดูเหมือนจะพอกพูนขึ้นตามตัวเลขของอายุ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าชีวิตของเราเปรียบเสมือนการเดินทางไกล ในช่วงวัยหนุ่มสาว เราอาจจะตื่นเต้นกับการเก็บทุกอย่างใส่กระเป๋าเป้ใบหลัง ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ความสำเร็จ คำชม หรือแม้แต่คำติฉินนินทา เราเก็บมันมาหมดด้วยแรงกายที่ยังเต็มเปี่ยม แต่เมื่อเดินมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต แดดเริ่มแรง ทางเริ่มชัน และเข่าเริ่มล้า เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ของในกระเป๋าใบนั้น สิ่งไหนที่จำเป็นจริงๆ และสิ่งไหนที่เป็นเพียงขยะที่เราเผลอเก็บติดตัวมาโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมานั่งพักใต้ร่มไม้ วางกระเป๋าใบหนักนั้นลง แล้วมาเปิดดูข้างในไปพร้อมๆ กันครับ เราจะมาสำรวจกันในหัวข้อ 5 สิ่งที่ควรทิ้งไปจากชีวิตเพื่อความสุขที่แท้จริง ซึ่งการผสมผสานระหว่างหลักจิตวิทยาของการปลดล็อกปมในใจ เข้ากับหลักธรรมะที่จะช่วยให้เราปล่อยวางได้อย่างลึกซึ้ง เชื่อไหมครับว่า บางครั้งความสุขไม่ได้เกิดจากการไขว่คว้าหามาเพิ่ม แต่มันเกิดจากกล้าที่จะทิ้งสิ่งที่ถ่วงรั้งเราไว้ เพื่อให้เหลือแต่ความเบาสบายที่แท้จริงครับ ส่วนที่ 2 สิ่งที่ 1 หน้ากากที่ชื่อว่า ความคาดหวังของผู้อื่น เมื่อเราเปิดกระเป๋าชีวิตออกมาดู สิ่งแรกที่มักจะกินพื้นที่และมีน้ำหนักมากที่สุด โดยที่เราไม่ค่อยรู้ตัว นั่นก็คือ ความต้องการให้ทุกคนพอใจ หรือถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือ หน้ากากที่เราสวมเพื่อให้สังคมยอมรับนั่นเองครับ ตั้งแต่วัยเรียนจนเข้าสู่วัยทำงาน เราถูกปลูกฝังให้เป็นคนเก่ง เป็นลูกน้องที่ดี เป็นหัวหน้าที่มีบารมี หรือเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เราพยายามวิ่งตามความคาดหวังของคนรอบข้าง จนบางครั้งเราลืมฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้คือภาระทางอารมณ์ที่หนักหนาสาหัสมากครับ การต้องคอยสแกนดูสีหน้าของคนอื่นตลอดเวลา ว่าเขาจะพอใจไหม เขาจะตำหนิเราหรือเปล่า มันกัดกินพลังงานชีวิตของเราไปมหาศาล เมื่ออายุล่วงเลยมาถึงวัยกลางคน สิ่งที่น่าเสียดายที่สุด คือการพบว่าเราใช้เวลาครึ่งชีวิตไปกับการเป็นใครสักคนที่คนอื่นอยากให้เป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นจริง ๆ ในทางธรรมะ ท่านเปรียบสิ่งนี้เหมือนโลกธรรม8ครับ มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา เป็นของคู่กัน ถ้าเราเอาความสุขไปผูกไว้กับคำพูดของคนอื่น หรือสายตาของคนอื่น ใจเราก็จะแกว่งไกวไม่ต่างกับไม้หลักปักเลน สิ่งแรกที่คุณควรหยิบออกจากกระเป๋าและทิ้งไป คือความเชื่อที่ว่า เราต้องทำให้ทุกคนถูกใจครับ ลองอนุญาตให้ตัวเองถูกเกลียดบ้างก็ได้ อนุญาตให้ตัวเองไม่สมบูรณ์แบบบ้างก็ได้ เมื่อคุณอายุมากขึ้น วงสังคมของคุณอาจจะแคบลง แต่มันจะเต็มไปด้วยคุณภาพมากขึ้น คนที่รักคุณจริง ๆ เขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามสร้างภาพให้เขาเห็น ลองฝึกปฏิเสธอย่างสุภาพดูบ้างครับ ฝึกบอกว่าไม่กับเรื่องที่คุณไม่อยากทำ และบอกว่าใช่กับความต้องการลึกๆของตัวเอง การทิ้งความคาดหวังของคนอื่น ไม่ได้แปลว่า เราจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการกลับมาเคารพและเมตตาต่อจิตวิญญาณของตัวเอง เมื่อคุณวางหน้ากากนี้ลง คุณจะพบว่าอากาศรอบตัวมันถ่ายเทสะดวกขึ้น และคุณจะหายใจได้เต็มปอดกว่าที่เคยเป็นครับ ส่วนที่ 3 สิ่งที่ 2 ตะกอนขุ่นมัวที่ชื่อว่า ความเสียใจในอดีต เมื่อเราหยิบหน้ากากความคาดหวังออกไปแล้ว สิ่งต่อมาที่เรามักจะเจอที่ก้นกระเป๋า และมันมักจะเป็นของเก่าเก็บที่มีกลิ่นอับชื้น นั่นก็คือ ความเสียใจในอดีต หรือการมัวแต่คิดวนเวียนถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้วครับ ในวัย 45 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่เรามักจะหันหลังกลับไปมองเส้นทางที่เดินผ่านมา แล้วเกิดคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า รู้งี้ หรือถ้าวันนั้น เช่น ถ้าวันนั้นฉันไม่ลาออกจากงานนั้น ถ้าวันนั้นฉันดูแลเขาให้ดีกว่านี้ หรือถ้าวันนั้นฉันตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงนั้น ป่านนี้ชีวิตฉันคงจะดีกว่านี้ ความคิดเหล่านี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า การคิดวนเวียน หรือ rumination ซึ่งเหมือนกับการที่เราฉายหนังม้วนเดิมซ้ำๆ หนังที่มีตอนจบแบบเดิมที่ทำให้เราเจ็บปวด และเราก็หวังลึกๆว่า การดูซ้ำจะทำให้ตอนจบมันเปลี่ยนไปได้ ทั้งที่ความจริงมันเป็นไปไม่ได้ครับ หลักธรรมะสอนเราเรื่องปัจจุบันขณะอย่างชัดเจนที่สุดครับ อดีตคือสิ่งที่ตายไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นของจริง การที่เราแบกความผิดพลาดในอดีตไว้ มันเหมือนกับเรากำลังเดินไปข้างหน้า แต่หันหน้ากลับไปมองข้างหลัง ยิ่งเดินก็ยิ่งสะดุด ยิ่งเดินก็ยิ่งชน ยิ่งเดินก็เจ็บ ความผิดพลาดในอดีตไม่ได้มีไว้ให้เราแบกครับ แต่มีไว้ให้เราเหยียบ เหยียบเพื่อส่งตัวเองให้สูงขึ้น เป็นบทเรียนให้เราเติบโต ลองจินตนาการว่า ในมือของคุณกำก้อนถ่านไฟร้อนๆที่ชื่อว่าอดีตไว้นะครับ ยิ่งกำแน่น คุณก็ยิ่งเจ็บมือ คนที่ทำร้ายคุณในอดีต เขาอาจจะลืมเรื่องนั้นไปนานแล้ว หรือเหตุการณ์นั้นมันจบไปเป็น10 ปีแล้ว แต่คนเดียวที่ยังลงโทษคุณอยู่ทุกเช้าค่ำก็คือตัวคุณเอง ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะต้องให้อภัยตัวเอง บอกกับตัวเองว่า ในวันนั้นด้วยความรู้และวุฒิภาวะที่มี ฉันได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้หนังสือเล่มเก่าได้ แต่เราสามารถเขียนหน้าต่อไปให้สวยงามได้ การทิ้งความเสียใจในอดีต ไม่ใช่การลืมบทเรียน แต่คือการวางความรู้สึกผิดลง แล้วเก็บไว้เพียงปัญญาที่ได้จากมัน เมื่อคุณทำแบบนี้ได้ ใจของคุณจะเบาขึ้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียวครับ และนี่เพิ่งเป็นเพียงสองสิ่งแรกที่เราหยิบออกมาทิ้ง ยังมีอีก3สิ่งสำคัญที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าชีวิตใบนี้ ซึ่งถ้าคุณทิ้งมันไปได้ ความสุขที่แท้จริงจะชัดเจนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เราจะมาคุยกันต่อในส่วนถัดไปครับ ส่วนที่ 4 สิ่งที่ 3 โซ่ตรวนที่ชื่อว่า ความกังวลในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราวางอดีตลงได้แล้ว ก็มาถึงสิ่งที่ 3 ที่เรามักจะเผลอหยิบใส่กระเป๋า แล้วแบกมันไว้แน่นจนมือเกร็ง สิ่งนั้นคือความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง หรือความกังวลในสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ครับ คนในวัยทำงานมานาน หรือเป็นหัวหน้าครอบครัว มักจะมีนิสัยหนึ่งติดตัว คือนิสัยของนักจัดการ เราอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น อยากให้งานเป็นอย่างนี้ อยากให้เศรษฐกิจดี หรือแม้กระทั่ง อยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมตลอดไป พออะไรไม่เป็นตามแผน เราก็เครียด เราก็ทุกข์ ในทางจิตวิทยา ความทุกข์นี้เกิดจากการที่เราเอาความสงบสุขของใจ ไปผูกติดไว้กับผลลัพธ์ภายนอก ซึ่งมีความไม่แน่นอนสูงมาก ลองมองดูธรรมชาติสิครับ เราไม่สามารถสั่งฟ้าฝนไม่ให้ตกได้ เราทำได้แค่พกร่ม เราไม่สามารถบังคับต้นไม้ให้โตเร็วทันใจได้ เราทำได้แค่รดน้ำพรวนดิน ชีวิตก็เช่นกันครับ หลักธรรมะสอนให้เรารู้จักคำว่า อนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับบัญชาได้ทั้งหมด ยิ่งเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็ต้องเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ลูกหลานเขาก็มีวิถีชีวิตในแบบของเขา สังคมภายนอกก็หมุนไปตามเหตุปัจจัย สิ่งที่ควรทิ้งไปคือชุดความคิดที่ว่า ฉันต้องคุมเกมได้ทั้งหมดครับ ลองเปลี่ยนบทบาทดูไหมครับ จากที่เคยเป็นผู้กำกับที่ต้องคอยสั่งการทุกฉาก ลองถอยออกมานั่งเก้าอี้คนดูบ้าง เปลี่ยนมาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยความเข้าใจ เมื่อเกิดปัญหาให้บอกกับตัวเองว่า ฉันทำหน้าที่ในส่วนของฉันดีที่สุดแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ฉันยอมรับได้ การทิ้งความอยากควบคุม ไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนไม่รับผิดชอบนะครับ แต่เป็นการทำเหตุให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางในส่วนของผลลัพธ์ เหมือนการปลูกต้นไม้ เรามีหน้าที่รดน้ำใส่ปุ๋ย แต่ต้นไม้จะออกดอกเมื่อไหร่ นั่นเป็นเรื่องของต้นไม้ครับ เมื่อคุณปลดโซ่ตรวนแห่งการควบคุมนี้ออก คุณจะพบว่าความเกรงเครียดที่บ่าและไหล่จะลดลง และใจคุณจะนิ่งสงบเหมือนน้ำในบ่อที่ไม่กระเพื่อมไหวไปตามแรงลมครับ ส่วนที่ 5 สิ่งที่ 4 สัมภาระเน่าเสียที่ชื่อว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เดินทางมาถึงสิ่งที่ 4 แล้วนะครับ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทิ้งยากที่สุดสำหรับใครหลายคน เพราะมันเกี่ยวกับคนครับ ในกระเป๋าชีวิตของเรา นอกจากความทรงจำและความคาดหวังแล้ว เรายังพกพาผู้คนมากมายติดตัวมาด้วย และต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นพลังบวกให้กับชีวิตเราครับ เมื่อถึงวัยนี้ เวลาของเราเหลือน้อยลงทุกที เกินกว่าจะเสียไปกับสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ สิ่งที่ควรคัดทิ้งออกจากชีวิตคือ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ชอบพูดจาดูถูก คนที่คอยเอาเปรียบ หรือคนที่มีแต่พลังงานลบ เจอกันทีไรก็มีแต่เรื่องร้อนใจมาฝาก ในทางจิตวิทยา คนเหล่านี้เปรียบเสมือนปลิงดูดพลังงาน ที่จะทำให้สุขภาพจิตของเราย่ำแย่ลงเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ในทางธรรมท่านสอนเรื่องการเลือกคบมิตร หรือกัลยาณมิตรครับ การคบคนพาลย่อมพาไปหาผิด การคบคนดีย่อมพาไปหาผล การที่เราเลือกที่จะถอยห่างจากใครสักคน ไม่ใช่เพราะเราโกรธเกลียดเขา หรือมองว่าเราสูงส่งกว่าเขา แต่เป็นการที่เราตระหนักรู้ว่า เคมีของเรากับเขาอยู่ด้วยกันแล้วไม่เกิดความเจริญงอกงาม ทั้งทางโลกและทางธรรม การทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ไม่จำเป็นต้องประกาศตัดญาติขาดมิตร หรือทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดเวรภัยครับ เพียงแค่เราค่อยๆถอยห่างออกมา ลดบทบาทของเขาในชีวิตเราลง เอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่สบายใจ แวดล้อมด้วยคนที่เกื้อกูล ให้กำลังใจ และชื่นชมซึ่งกันและกัน จำไว้นะครับว่า ชีวิตในช่วงครึ่งหลังนี้ เราต้องการคุณภาพมากกว่าปริมาณ การมีเพื่อนแท้เพียงหนึ่งคนที่คุยกันแล้วเย็นใจ ดีกว่ามีคนรู้จักเป็นร้อย แต่คุยแล้วร้อนรุ่ม เมื่อคุณกล้าที่จะคัดกรองคนในชีวิต คุณจะเหลือพื้นที่ว่างในใจ ไว้สำหรับความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงครับ ส่วนที่ 6 สิ่งที่ 5 ตลับที่ชื่อว่าการเปรียบเทียบชีวิตกับผู้อื่น มาถึงสิ่งสุดท้าย สิ่งที่ 5 ที่เรามักซุกซ่อนไว้ลึกที่สุดในกระเป๋า และหยิบออกมาใช้ทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยครั้ง นั่นคือตลับเมตรที่เอาไว้วัดความสำเร็จ หรือนิสัยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นั่นเองครับ ในยุคที่เราเห็นชีวิตด้านดีของคนอื่นได้ง่าย ๆ ผ่านหน้าจอมือถือ เพื่อนรุ่นเดียวกันได้เลื่อนตำแหน่ง คนนี้ลูกเรียนจบเมืองนอก คนโน้นเพิ่งถอยรถคันใหม่ พอหันกลับมามองตัวเอง เรากลับรู้สึกว่าทำไมเราถึงยังไปไม่ถึงไหน ความคิดแบบนี้คือยาพิษขนานเอกที่ฆ่าความสุขในปัจจุบันทันทีครับ จิตวิทยาบอกว่า การเปรียบเทียบคือขโมยที่ขโมยความสุขไปจากเรา เพราะเรามักจะเอาเบื้องหลังที่ยากลำบากของเรา ไปเทียบกับเบื้องหน้าที่ฉาบฉวยของคนอื่น สำหรับคนวัย 45 ปีขึ้นไป สิ่งที่ต้องทิ้งให้ขาด คือค่านิยมที่วัดความสำเร็จด้วยวัตถุหรือชื่อเสียงครับ เราวิ่งแข่งมาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว ถ้ายังไม่หยุดวิ่งเพื่อดูคนข้างๆ เราจะเหนื่อยจนวันสุดท้าย ลองวางตลับอันนั้นลง แล้วหันมาใช้ความพอใจเป็นเครื่องวัดแทน หลักธรรมเรื่องสันโดษคือกุญแจสำคัญครับ สันโดษไม่ได้แปลว่าขี้เกียจหรือไม่พัฒนา แต่แปลว่า ความยินดีในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการรู้ว่า แค่ไหนถึงจะพอสำหรับเรา เสื้อผ้ามีใส่ อาหารมีกิน บ้านช่องร่มเย็น สุขภาพยังพอไปวัดไปวาได้ เท่านี้ก็คือกำไรมหาศาลของชีวิตแล้วครับ ลองถามตัวเองจริง ๆ ว่า ชีวิตที่เราต้องการคือชีวิตที่คนอื่นปรบมือให้ หรือชีวิตที่เราตื่นมาแล้วมีความสงบเย็นใจ ถ้าเราเลิกมองลู่วิ่งของคนอื่น เราจะเห็นความสวยงามของดอกไม้ริมทางที่เราเดินผ่าน เมื่อคุณทิ้งการเปรียบเทียบไปได้ คุณจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องวิ่งตามใคร และไม่มีใครต้องวิ่งตามคุณ คุณจะเดินไปตามจังหวะก้าวของตัวเอง อย่างมั่นคงและเบาสบายครับ ทั้ง 5 สิ่งที่เราคุยกันมา ตั้งแต่ความคาดหวัง อดีตที่เจ็บปวด ความอยากควบคุม ผู้คนที่บั่นทอน และการเปรียบเทียบ เมื่อเราทยอยหยิบมันทิ้งไปทีละชิ้น กระเป๋าชีวิตของคุณคงเบาขึ้นมากแล้วใช่ไหมครับ ในส่วนสุดท้าย ผมจะขอสรุปบทเรียนนี้ เพื่อส่งคุณผู้ฟังกลับไปใช้ชีวิตด้วยหัวใจดวงใหม่ที่เบิกบานกว่าเดิมครับ ส่วนที่ 7 บทสรุป พื้นที่ว่างที่งดงามและการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราได้ลองหยิบของหนักๆทั้ง 5 อย่าง ออกจากกระเป๋าชีวิตทีละชิ้น ทีละชิ้น ตั้งแต่หน้ากากแห่งความคาดหวัง ก้อนหินแห่งอดีต โซ่ตรวนแห่งการควบคุม สัมภาระเน่าเสียของความสัมพันธ์ และตลับเมตรแห่งการเปรียบเทียบ ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆสิครับ คุณรู้สึกไหมครับว่า ไหล่ที่เคยเกร็งเริ่มคลายลง หัวใจที่เคยเต้นรัวด้วยความกังวล เริ่มกลับมาเต้นในจังหวะที่นุ่มนวลและมั่นคง กระเป๋าใบเดิมที่เคยหนักอึ้งจนหลังแอ่น วันนี้มันกลับเบาสบายอย่างเหลือเชื่อ สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุด ไม่ใช่การที่ของเหล่านั้นหายไปครับ แต่มันคือการที่เราได้ค้นพบพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นใหม่ในใจต่างหาก พื้นที่ว่างตรงนี้แหละครับ คือพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริง ที่เราตามหามาตลอดชีวิต ความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการมีรถคันใหม่ ไม่ได้เกิดจากการมีเงินเพิ่มในบัญชี แต่เกิดจากความสงบเย็นที่ไม่มีอะไรมาถ่วงรั้ง ในทางธรรม นี่คือสภาวะของความเบา เมื่อเราไม่ยึดถือแบกหาม เราก็ไม่หนัก ในทางจิตวิทยา นี่คือการกลับมารักและเห็นคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริง ชีวิตในวัย 45 ปีขึ้นไป ไม่ใช่วัยแห่งการร่วงโรยนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาทองคำที่เรามีทั้งปัญญาและประสบการณ์ เปรียบเสมือนผลไม้ที่สุกงอม เต็มเปี่ยมด้วยรสชาติที่กลมกล่อมที่สุด หากเรารู้จักปอกเปลือกส่วนเกินทิ้งไป จากวันนี้ไป ผมอยากเชิญชวนให้คุณผู้ฟัง ลองใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเบาสบายนี้ในทุกๆวัน ตื่นเช้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ต้องปั้นแต่ง ดื่มด่ำกับกาแฟถ้วยโปรดตรงหน้าอย่างเต็มที่ พูดขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งมาได้จนถึงวันนี้ และให้อภัยในทุกความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้น จำไว้นะครับว่า ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่า ใครแบกอะไรได้มากกว่ากัน แต่วัดกันที่ว่า ใครสามารถวางลง แล้วเดินตัวปลิวไปกับสายลมแห่งความสุขได้ก่อนกัน ขอให้ทุกก้าวย่างต่อจากนี้ของคุณ เป็นก้าวย่างที่มั่นคง สงบ และเบาสบายครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจใจไปพร้อมกันในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเหมือนน้ำเย็นๆที่ชโลมใจของคุณให้ชุ่มชื่นนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะมีหลักธรรมที่ช่วยนำทางหัวใจที่สับสนวุ่นวายของคุณผู้ฟัง กลับสู่ความสงบที่เบาสบายอย่างแท้จริง และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าแฝงธรรมะดีๆ มาแบ่งปันในทุกวัน เวลา 5 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ